มึงต้องคิดถึงประชาชนตาดำๆที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่ นะฮะวันนี้ดิฉันบอกว่าเดินไปเดินมาแทบแทบจะแบบกลืนกันอยู่แล้วอะวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วนประเด็นที่มีการปั่นการอะไรเรื่องนั้นดิฉันบอกว่าก็เป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งคนที่มีการศึกษาหรือคนที่เขารู้เรื่องเขาก็ไม่บ้าไปด้วยค่ะ นะฮะคือคนคลั่งชาติมันมีทุกชาตินั่นแหละไม่ใช่เฉพาะเขมร เราเองก็มีไม่เห็นเหรอคะ นะอีป้าคนหนึ่งนะรวมกลุ่มอยู่กับคปทคือสรุปเดี๋ยวมึงออกมามึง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 มีเป้าหมายกันบ้างไหม วันก่อนก็บอกว่าจะมาเอาทักษิณเข้าคุกเพราะว่าทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ไปไปมาเรื่องนี้ดูท่าว่าจะไม่ไม่เวิร์กอะ พอดีมีคาสิโนขึ้นมาเอาต้านคาสิโนอีก นะพอมีคาสิโนขึ้นมาต้านคาสิโนพอมีประเด็นไทยกัมพูชาเท่านั้นแหละค่ะกระโดดเหยงออกมาเลย นะคะแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็จะไม่ยอมเสียให้ใครแล้วกูยอมเหรอคะ มีใครยอมเสียแผ่นดินให้ใครไม่ทราบ นะคะ ดิฉันบอกว่าคนที่อยู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เขารู้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ปราสาทอะไรต่ออะไรเกาะเกิดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ ต้องไม่ลืมค่ะว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นของเขาส่วนหนึ่งก็เป็นของเรา นะคะ คุณ แอด เค แอล บอกว่า Voice ที วี ต้องมีแอดมินแบบคุณป้อมไม่ใช่ขยันโพสให้คนมาด่ารัฐบาลขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพอดีไม่ได้รับเกียรตินะ คือคนที่พูดถึงวุฒิภาวะนี่ฉันบอกว่ามึงไม่ส่องกระจกดูบ้างเหรอตัวมึงเองมีตรงไหน นะคะมึงนั่นแหละไม่มีวุฒิภาวะเพราะอะไร วันนี้บ้านเมืองกำลังเข้าสู่นะคะอาจจะเข้าสู่สงคราม เข้าสู่โหมดความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านมึงยังมานั่งด่านายกเนี่ยดิฉันบอกว่ามึงนี่มึงสารเลวกันจริงๆ ด่านายกกูไม่ว่าละค่ะมึงเกลียดมึงด่าอยู่แล้วแต่มึงแหกตาดูด้วย ถ้าจะมาด่าประเด็นแบบนี้มันถูกเรื่องเหรอฮะ ไหนมึงบอกว่ารักชาติรักชาติก็ต้องช่วยกันนำพาชาตินี้ให้พ้นภัยดิอีหาแต่เรื่องมาให้ นะคะคำว่าวุฒิภาวะพวกมึงอะไม่มี มึงไม่รู้เลยว่าหน้าที่พลเมืองคนไทยคืออะไร มึงไม่ใช่ไปทำให้ฝ่ายนู้นเขามีความชอบธรรมโดยมาหาว่าฝ่ายเนี้ยไม่สู้ไม่นู่นไม่นี่เกรงใจอะไรเขมร ดิฉันบอกว่าคำว่าเกรงใจเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าถึงเรื่องที่จะต้องสู้รบกัน เป็นเรื่องที่จะต้องอะไรกัน คำว่าเพื่อนต้องเอาวางไว้ก่อนค่ะ นะคะมึงจะแบบว่าใครมาอะไรมึงมึงก็กระโดดไปสู้กับเขาวันๆมึงก็ต้องทำมาหากินค่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้นะฮะมีสื่อหรือมีใครที่จะมาพูดเรื่องนี้ฉันบอกเลยค่ะว่า ถ้าจะถามหาวุฒิภาวะจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมึงถามไปเถอะค่ะ เพราะว่ามึงถามหาเขาได้เนื่องจากเขาเป็นบุคคลสาธารณะเขาเป็นผู้นำประเทศแต่มึงอย่าลืมถามหาวุฒิภาวะของนักข่าวพวกมึงด้วยว่ามีไหม ให้เกียรติผู้นำประเทศมึงบ้างไหม นะไม่ต้องให้เกียรติก็ได้ขอมารยาทติดตัวมาบ้างก็ดีวิธีการถามของพวกมึงอะมึงถามชวนทะเลาะมึงถามดีๆดิมึงถามดีๆใครจะไปหาเรื่องมึง นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าแพทองธารเนี่ยในสายตาของคุณจะว่ายังไงดิฉันบอกว่าถ้าเจอพวกมึงอย่างนี้เขาก็ถูกแล้วที่เขาเป็นแบบนี้ มึงอย่ามาคิดว่ามึงจะจี้ถามแล้วในที่สุดเนี่ยนะจะต้องอัดอั้นตันใจจนหลั่งน้ำตาออกมาเหมือนนายกปู จบค่ะไม่มีอีกแล้วแบบนั้น นายกปูเนี่ยเป็นสุภาพสตรีแค่ไหน ไม่เคยแม้แต่จะตอบโต้มึงมึงจะถามยังไงเขาก็ยิ้มตลอด อ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพทุกอย่างเป็นกุลสตรีไทยทุกกระเบียดนิ้วมึงยังด่าเขาสาเสียแค่เสียเลย เพราะฉะนั้นมาถึงแพทองธารเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่าถ้าสมมุติว่ามาโดนแบบนี้แล้วไปทำเหมือนนายกปูอาเขามึงก็เหยียบเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าดีมาดีตอบ ถ้าจะมาหาเรื่องก็ไม่เป็นไรค่ะมึงก็มาดิคะ นายกกูสู้คนน่ะแปลกตรงไหน นะคะ แล้วฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่า ไม่ต้องไปกังวลหรอกค่ะเรื่องของประเทศเนี่ยเรามีรัฐบาลอยู่ ใครๆบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ failed state fail พ่อมึงดิคะ ประเทศที่เป็น failed state คือประเทศที่ไม่มีการบริหารไม่มีรัฐบาลไม่มีคนมาดูแลไม่มีอะไรสู้รบกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครนั่นคือ failed state แต่ประเทศนี้ไม่มีค่ะในขณะที่มึงพูดเรื่องอย่างนี้อยู่นะหันไปดูไหมว่าวันนี้สวหัวสวไปถึงไหนกันแล้ว มึงพยายามเอาทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยดิฉันบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะลองวนลูปกลับไปดูนะคะว่ามันเกี่ยวพันกับหัวสวหรือไม่ คนที่มี คดีหรือคนที่กำลังจะตายหาเพราะสวหรือหัวสวเนี่ย มันปั่นเรื่องนี้ถูกต้องไหม นะคะ เรื่องชายแดนเนี่ยที่ฉันเชื่อค่ะว่าตกทุกอย่างจะต้องจบลงอย่างสันติวิธี ขอให้เชื่อใจรัฐบาลค่ะ จำได้ไหมคะ ตอนนั้นก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเขมรมาแล้วนะสองร้อยเมตร นู่นนี่นั่นโหสองร้อยเมตรนี่นะที่ฉันเดินจากหน้าบ้านไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็สองร้อยเมตรแล้วค่ะ แล้วฉันบอกว่าใกล้ขนาดนั้นกูถามจริงๆนะคะว่าทหารไทยไม่เห็นเหรอ มึงพูดอย่างเงี้ยมึงด้อยค่าทหารของมึงเองนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดอย่างนี้นะคะ มันมีข่าวออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พออีกวันหนึ่งรัฐบาลเราประกาศเลยค่ะ แถลงการฉบับที่สองเห็นไหมคะ อันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดคนอื่นหรือต่างชาติเนี่ยเขาดู นะคะชาติอื่นๆจะได้ดูว่าเฮ้ยกูไม่ได้รังแกเขานะเขามาลุกล้ำกูเองเพราะนั้นอันนี้กูกูมีบทบาทแล้ว เนี่ย เคยรู้กันบ้างไหมคะ ปั่นแต่กระแสเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรอด จากคดีนะรอดจากความชิบหายและเอาความชิบหายนี่มาใส่ให้กับประเทศและประชาชนถามว่าพวกมึงทำกันอย่างเงี้ยรู้จักอายกันบ้างไหมมึงพวกมึงนั่นแหละที่ไม่มีวุฒิภาวะ หวังจะล้มอำนาจรัฐ ไปปลุกปั่นกระแสคนให้รักชาติมาทำลายอำนาจมาทำลายบารมีมาทำลายรัฐบาลด้อยค่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลทั้งหมด การเมืองภายในกัมพูชาเองเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ต่างจากที่อื่นเลย นะคะ พวกเขาก็มีกลุ่มนะที่เป็นฝ่ายค้าน แล้วก็มีกลุ่มที่ต้องการที่จะล้มรัฐบาลปัจจุบันนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเลือกตั้งมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เคยได้อำนาจ ซึ่งจะไปกล่าวหาว่าอะไรนะเป็นเรื่องของประเทศเขาดิฉันไม่ยุ่ง แต่อยากจะบอกว่า ทั้งกัมพูชาทั้งเรา มันจะมีกลุ่มที่นะคะพยายามที่จะพูดง่ายว่าพยายามที่จะ หาเรื่องอะนะคะเพื่อที่จะทำลายแล้วในที่สุดเนี่ยนะคะพอถึงเวลาการเลือกตั้งแล้วตัวเองก็จะได้ประโยชน์ มันมีคนคอยเจาะยางอยู่ทั้งสองประเทศค่ะ คนไทยต้องรู้นะคะสำคัญมาก วันนี้ Google มีค่ะไปเสิร์ชดูไปหาดู นะฮะอย่าไปฟังแต่สื่อเพราะสื่อวันนี้ไม่เคยใจดีกับพรรคเพื่อไทย สื่อไม่เคยใจดีกับพวกเราคนเสื้อแดง สื่ออยู่ตรงข้ามกับเรามาโดยตลอด ดิฉันบอกว่าแม้กระทั่งวันนี้นะคะสื่อก็ยังแสดงตัวเองว่าไม่เอาเรา แล้วดิฉันถามว่ามึงเอาความเป็นกลางมาจากตรงไหน ที่มึงจะมาบอกว่าสื่อเนี่ยเขาก็ต้องเป็นกลางเป็นมึงเป็นกลางอยู่ข้างไข่ใครเอาอย่างนี้ดีกว่า นะคะ กัมพูชาก็มีสลิ่มค่ะ และสลิ่มของกัมพูชาเป็นสลิ่มที่ดิฉันบอกว่าเป็นกันมานานแล้วด้วย มันมีสลิ่มก่อนเราอีก ในระดับรัฐบาลเขาคุยกันค่ะ เขาไม่ได้เจอหน้ากันแล้วกระโดดถีบกันค่ะ นะคะ คือความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาเนี่ยดิฉันจะบอกว่า ถ้าตอนนี้สถานการณ์นะคะยังเป็นอยู่อย่างนี้ผู้นำยังคงเป็นคนนี้ นะคะ ผู้นำยังคงเป็น ลูกชายของฮุนเซน เราคุยได้ค่ะ ยังคุยได้ ไม่น่าจะมีความบานปลายอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้ามันบานปลายคนไทยกลัวหาเลยล่ะคะคนไทยไม่ถอยอยู่แล้วค่ะ มึงไม่เห็นล่ะคะ มึงไม่เห็นเหรอฮะคนเสื้อแดงที่เขาสู้กับไอ้พวกทหารน่ะ เขามีหนังสติ๊กอันเดียวนะฮะเขายังยิงฮอตกเลย คนไทยไม่กลัวแล้วฮะขอให้มันจริงเหอะนะฮะว่ามันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันจะบานปลายด้วยอะไรฮะ มันจะบานปลายโดยการมีคนปั่น จากอดีตฝ่ายค้านของเขาก็คือนายสม นายคนนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย ได้มีการ สร้างกลุ่มคนขึ้นมา แล้วก็ไปด้อยค่าตัวเองแล้วก็ยังมาด่าประเทศไทยด้วยนะคะ ยังมีนายสมกับนายกึมสองคนนี้ไม่บอกนามสกุลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าคนที่เป็นฝ่ายค้านคนนี้นะคะเกิดปีเดียวกับท่านทักษิณเรานี่แหละ แล้วก็ย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสเสร็จแล้วก็ได้สัญชาติฝรั่งเศสและจบเศรษฐศาสตร์จากฝรั่งเศสกลับมานะคะ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเนี่ยนะคะเขาก็กลับมาเป็นสมาชิกรัฐสภาและรัฐมนตรีคลังของกัมพูชา พอคศสองพันสิบสองนะฮะนายสมร่วมกับนายกึมซกคาตั้งพรรคซองกลัวเจี๊ยกแปลเป็นภาษาไทยว่าพรรคกู้ชาติกัมพูชา ตั้งพรรคการเมือง การเลือกตั้งกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสิบสาม พรรคประชาชนของสมเด็จฮุนเซนได้สสหกสิบแปดที่นั่ง นะ ส่วนพรรคกู้ชาติกัมพูชาของกึมซกคาและสมรังสีซึ่งเป็นผู้นำร่วมกันเนี่ยได้ห้าสิบห้าที่นั่ง แค่นี้ฉันบอกว่าเด็กประถมก็บวกออกค่ะว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล เพราะพรรคอื่นไม่มีใครได้สสเลยนี่คือการเมืองของเขานะคะ นายกึมซกคาจึงเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชา ในวันอาทิตย์ที่สามกันยายนสองพันสิบเจ็ด ตำรวจสองร้อยนายก็ไปจับนายกึมซกคาข้อหาร่วมมือกับชาวต่างชาติ ร่วมมือกับชาวต่างประเทศล้มล้างรัฐบาลกัมพูชา กึมซกคาติดคุกยาวสสทั้งห้าสิบห้าคนหนีกระเจิงบางคนหนีเข้ามาในไทย อ่ะมีข่าวอยู่นะคะคงเห็นกัน นะคะ ส่วนเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่มันมีปัญหากันปุ๊บเนี่ยนะคะในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม หลังจากที่มันเกิดเหตุกันเหตุตรงนี้นะคะ กึมซกคาถูกจับเข้าคุกสมรังสีนี้ไปฝรั่งเศส วันนี้บอกว่า คนเนี้ยนะคะ ออกมาผสมโรงปลุกชาวเขมรให้กดดันรัฐบาล นะคะให้ฟ้องไทยต่อศาลโลกในประเด็นหนึ่งชายแดนช่องบกสองปราสาทหินสามแห่งแล้วก็สามเกาะกูดอ่า แต่ถ้าต่อไปในอนาคตนะคะการเมืองกัมพูชาพลิกไปอยู่ในกลุ่มของในมือของกลุ่มคนพวกนี้ ซึ่งมันไม่ชอบประเทศไทยอยู่แล้ว นะคะเราจะเจอสิ่งที่กวนใจยิ่งกว่านี้ มันจะมีการสู้รบทางชายแดนทวงนู่นทวงนี่จะลากเราขึ้นศาลโลกอย่างนู้นอย่างนี้นี่เป็นเหตุผลที่ดิฉันบอกว่าเพราะอะไร